ช่วงร้านใช้ร้านโชว์กับดีโดเฟรสโก
นัดคุณเก๋ไว้มังกี้คาเฟ่โอ้อยู่นี่ไงอ้าวโอ้ยขอโทษครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
รอนานไหมอ่ะ
ไม่นานค่ะ
แหมขอโทษมาช้านิดหนึ่งเห็นบอกว่ามีเมนูใหม่จะแนะนำให้รายการตี๋อ้วนชวนหิวเลยผมชิมใช่ไหม
ค่ะ มีค่ะ มี
กำลังร้อนเลยแนะนำเมนูอะไรครับ
ได้ได้ เมนูสตรอเบอรี่ Kiss Love ค่ะ
โอ้ฟังชื่อนี่ก็คลายร้อนแล้วสตรอเบอรี่ Kiss Love ทำยากไหมครับ
ไม่ยากง่ายๆค่ะ
เย็นๆเลยใช่ไหม
เย็นอร่อยชื่นใจรับรอง
ดีเลยถ้างั้นทำเลยนะ
ได้เลยค่ะ วิธีทำไม่ยากนะคะ เราใช้น้ำหวานรสสตรอเบอรี่เข้มข้น มาปั่นให้ละเอียด แล้วเติมหน้าด้วยวิปครีม แล้วโรยด้วยเนื้อสตรอเบอรี่สดๆ แค่นี้ก็ได้สตรอเบอรี่ Kiss Love อร่อยแล้วค่ะ
แวะมาชิมได้นะครับ Strawberry Kiss Love นะครับรวมไปถึงเมนูอื่นๆคลายร้อนอีกเพียบเลยที่ร้าน
มังกี้คาเฟ่ค่ะ อยู่ที่คอนโดลุมพินีค่ะ
วันนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์ดีโดเฟสโก้นะครับมอบไปทางร้านเอาไว้ทำเครื่องดื่มอร่อยๆนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ส่วนร้านไหนอยากออกรายการแบบนี้นะครับบอกเรามาเลยครับมีเมนูขนมอาหารเครื่องดื่มเบเกอรี่เราจะไปถ่ายทำให้ฟรีเลยนะครับขอให้ใช้ดีโดเฟสโก้นะครับ
สนับสนุนโดยเข้มข้นดีดีดีโดเฟรสโกช่วงทัวร์ลงพุงวาไรตี้ สนับสนุนโดยเข้มข้นดีดีดีโดเฟสโก
กินฟรีเที่ยวฟรีสดชื่นที่ดีกับดีโดเฟสโก้นะครับวันนี้เรามีผู้โชคดีมาร่วมรายการหนึ่งท่านเป็นน้องบอมสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ตี๋อ้วน
เห็นเขียนมาบอกอยากขอเดินตลาด
ใช่
ทำไมอ่ะ
มากับพี่ตี๋อ้วนเนี่ยกินฟรีแน่นอน
แหมเข้าใจเลยรายการนี้มาเป็นผู้โชคดีนี่ฟรีอยู่แล้วนะครับวันนี้ผมเลยเลือกตลาดให้น้องบอมนะครับที่อยากเดินตลาดต้องตลาดนี้ครับในช่วงนี้ก็คือองค์การตลาดสาขาปากคลองตลาดโดยกระทรวงมหาดไทยนะครับเปิดมาแล้วหกสิบสามปีเปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงและเป็นหนึ่งในห้าสาขาขององค์การตลาดที่นี่เนี่ยเขาปรับปรุงใหม่โอ้โหมีหลายโซนแล้วที่นี่ก็มีของสดๆนะครับซื้อกลับบ้านก็ได้ปะเชิญเลย
โว้ ครับ
ตลาดนี้เขามีทั้งแผงของสดอะไรต่างๆนี่เห็นไหมกุ้งหอยปูปลาเขาก็มีขายหมดเรียกได้ว่ามาที่เดียวซื้อกับข้าวทุกอย่างกลับไปทำที่บ้านได้หมดเลยนะครับมีทั้งปลาทู
ใช่ปลาทรี
และมีปลาทรีด้วยคือสามตัวอยู่ในแพ็คเลือกเอานี่ร้านนี้ก็หมูชิ้นใหญ่เบ้อเร่อเลยเนี่ยไปทำหมูกงหมูกรอบได้หมดเลยนะครับพอมาตลาดปากคลองคุณนึกถึงอะไร
ดอกไม้
ดอกไม้ไม่ใช่ปากคลองมีทุกอย่างนี่เห็นไหมผักสดของแห้งอะไรนี่มีหมดเลยนี่เห็นไหมความสะอาดนี่เขาใส่อยู่ในแพ็คเรียบร้อยอันนี้เป็นอีกโซนหนึ่งเป็นตลาดค้าส่งค้าส่งไงรู้ไหม
ใช่ โซน ส่งไงพี่
นี่ไงรอไปส่งอยู่
<laughs> ส่งถึงบ้านไหมพี่
อย่างร้านนี้นี่พ่อหนุ่มใบกะเพรา <laughs> ร้านนี้ขายมะกรูดใบกะเพราอย่างนี้กำเท่าไหร่
อ่ากำละสิบบาท
กำละสิบบาทแล้วถ้าปล่อยล่ะ
ปล่อยปล่อยก็วาง
ปล่อยก็วาง
เผือกพี่ตี
เอ้าจะมาว่าพี่ทำไมอยู่ดีมาว่าพี่เผือก
ไม่ไม่ได้ว่าพี่ตีเผือกเขาขายเผือก
อ๋อใช่อ๋ออ๋อคือเขาขายเผือกคุณผู้ชมที่นี่มีทั้งมันทั้งเผือกทั้งอะไรขายส่งเลยแวะมาตลาดปากคลองลองแวะมาร้านพี่เล็กบวกไข่ข้าวแกงเนี่ยนะนี่แกกำลังเตรียมทำสดๆเลย
เออ อืม
น่ากินไหม
น่ากินมากเหลืองอลามเลย
นี่ดู ดูเต้าหู้นี่อันนี้เดี๋ยวจะไปทำเต้าหู้ทรงเครื่อง นี่ลูกชิ้นปลากายเดี๋ยวก็จะไปผัดร้านนี้ทำสดๆครับคุณผู้ชมขายหมดทำใหม่ขายหมดทำใหม่พะลงพะโล้น่ากินมากดูสิร้านนี้เขาเป็นขนมจีบต้มนี่สูตรเดียวหนึ่งเดียวเฉพาะเจ้าแรกในโลกไอเดียเขาก็คือว่าไม่ให้ขอบขนมจีบนี่มันแห้งนะโอ้ไอเดียดีมากเลย
อืม
ร้อน
ร้อน ออกมาจากเตา
ชื่อร้านว่าเฮียเสกคุณผู้ชมเห็นไหมผลไม้ค้าส่งดูสตรอเบอรี่แทบไม่ต้องไปญี่ปุ่นเลยอ่ะโอ้โห
โอ้ ลูกใหญ่มาก
ใหญ่มากเลยเฮียนี่แบบอุดไหมสุดยอดเลยนี่ออกจากห้องเย็นเลยนะแอปเปิ้ลจากอเมริกาโอ้โหนี่ดูดูดู นี่อันนี้เป็นผลไม้นำเข้านะครับส้มนี่ปึ๊บ โอ้โหสุดยอดเลยนี่จากอเมริกาเลยนะเนี่ยถ้าลองอย่างนี้เฮียก็ไม่รู้หรอกเออ
ว้าว พี่พี่เฮียจ้องอยู่ละ
อ้าวเฮียมองอยู่แล้วครับโทษทีโอ้ตาย แหมจากอเมริกาซะด้วยมาถึงแล้วโซนนี้นะครับนี่สร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยนะครับเป็นหนึ่งในสี่ของโลกเรื่องของดอกไม้ ส่งออกขายอะไรต่างๆชอบไหม
ชอบ
เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าสวยๆงามๆเยอะเลยที่นี่เดี๋ยวพาไปดูชมภาพกันนะครับ นี่พามาเดินเล่นก่อนรู้ไหมที่นี่คืออะไร
อะไรครับ
River Walk ครับ
อ๋อ
นะฮะเนรมิตทางเดินทางยาวสามร้อยเมตรริมน้ำเจ้าพระยามีร้านค้าต่างๆไปเที่ยวตลาดมาเรียบร้อยแล้วนี่พี่ก็มีน้ำส้มเอาเติมอีกหน่อยแล้วกันนะ
โอเคครับ
วันนี้พามาเต็มที่เลยซีฟู้ดจานใหญ่แล้วก็มีต้มยำกุ้งนี่มีแกงคั่วนะครับแล้วก็นี่มีปลาทอดแล้วก็มีน้ำยำโอ้เรียกได้ว่าอาหารที่นี่น่าทานมากที่นี่นะครับชื่อร้าน
จัดเต็มมาก
Bangkok Seafood Market นะครับอยู่ชั้นสามโครงการยอดพิมานนะครับในการกำกับดูแลขององค์การตลาดนะครับ แวะมาทานได้นะครับที่นี่นะมีทั้งบุฟเฟ่ทะเลเผาแล้วก็มี à la carte ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับมาทานได้เลยที่ Bangkok Seafood Market ชั้นสามโครงการยอดพิมานริเวอร์วอล์กนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
เพียงถ่ายรูปกับผลิตภัณฑ์ดีโดชนิดใดก็ได้แล้วบอกมาเลยว่าอยากกินอยากเที่ยวที่ไหนโพสต์มาทางข้อความหน้าแฟนเพจตี๋อ้วนชวนหิวหรือส่งมาตามที่อยู่นี้แล้วมากินฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับ ร่วมสนับสนุนโดยยาหม่องตราถ้วยทองและยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง Quality Express Call Center หนึ่งหกศูนย์หก
อยากให้พี่เกียงนะครับผู้จัดการตลาดเนี่ยเชิญชวนคุณผู้ชมหน่อยครับ
ตลาดของเรานะครับมีที่จอดรถอัตโนมัติ รองรับรถได้ สามร้อยหกสิบ คัน แห่งแรกในเมืองไทย มีเรือรับส่งตลอดทั้งวัน และตลาดของเราเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เชิญมาชิมมาเที่ยวมาช็อปได้เลยครับ
ครับวันนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์ดีโดเฟสโก้นะครับมอบให้กับพี่เกียร์นะครับผู้จัดการตลาดเอาไว้ทำเครื่องดื่มอร่อยๆด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับ
ครับ